คำเตือน คลิปนี้จัดทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ก็อยู่กับเน้นฝากอีกเช่นเคยนะ เส้นทางมาจองนะครับ ภาค 2 นะ ไปลุยหน่อยนะครับ รับชมผู้บันเทิงเท่านั้นนะใครมาดูคลิปนี้คลิปแรกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ
二条，
สวยงามนะครับ อย่างเงียบนะ
二条，二条，
สวย
红中，东园一点红，
เน้นๆไป
五条，
300ครับ อุ๊ย มาแล้วท่านผู้ชมมาอย่างไวท่านผู้ชมเปิดนี้มาอย่างไวนะครับ ขอเป้งป้างทีนะ ชึบ หนักๆมาครับ สวยงามครับ ไปอีกครับ ไปอีกครับ 9 ทีนะ 7 ที เอา
五条，
โอ้โห เล่นไม่จ่ายแบบนี้ผมไม่ต่อดีกว่ามั้งแบบนี้
三红，
เน้นๆโลก เจิบ
二条，
ไอ้เท เปิดสุดท้ายนะ เบา เบาจริง
东园一点红，二条，五条，
八
东园一点红，
两倍，
五条，
两倍，
二条，
两倍，
五条，
两倍，
三红，
两倍，
东园一点红，
ลั่นๆไป
二条，
两倍，
โอเค ไหล
三红。
อีกตัว ไม่ไหล อ่ะ พอแยกย้าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะสำหรับนี้ เน้นฝากขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ